สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมทนายบอลนะครับ ที่ดินสปก.ซื้อขายได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ การซื้อขายที่ดินสปก.มีวัตถุประสงค์ต้องห้ามตามกฎหมายอย่างชัดแจ้งนะครับ ผู้ใดซื้อขายถือว่าเป็นการโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 150 เงินที่ผู้ซื้อชำระให้กับผู้ขายเป็นการชำระหนี้ อันฝ่าฝืนตามข้อกฎหมายไม่อาจเรียกคืนได้จากผู้ขายฐานลาภไม่ควรได้นะครับ ยกเว้นผู้ซื้อไม่ทราบมาก่อนว่าที่ดิน ที่ซื้อขายนั้นอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน อันนี้ก็มีคำพิพากษาของศาลฎีกา รองรับเอาไว้นะครับ อย่างเช่นฎีกา 1876/2542 ฎีกาที่ 172/2546 นะครับ นอกจากนี้เจ้าของที่ดินที่เคยเป็นผู้มีสิทธิ์ทำกินบนที่ดินสปก.สามารถฟ้องขับไล่ คนซื้อให้ออกจากที่ดินและห้ามยุ่งเกี่ยวกับที่ดิน พร้อมเรียกค่าเสียหายได้อีก ดูตัวอย่างคำพิพากษาฎีกานะครับ ฎีกาที่ 2165/2558 ศาลฎีกาได้โปรดวินิจฉัยไว้ว่าแม้โจทก์จะขายที่ดินสปก.ให้กับจำเลยก็เป็นโมฆะเพราะที่ดินสปก.เป็นกรรมสิทธิ์ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์โอนหรือสละสิทธิ์ให้จำเลยหรือใคร ที่ดินที่ยังเป็นของสปก.และสปก.มีอำนาจควบคุมที่ดินสัญญาซื้อขายระหว่างโจทก์กับจำเลยจึงเป็นโมฆะและจำเลยไม่มีสิทธิ์ยึดถือที่ดินสปก.นั้น การที่จำเลยเพิกเฉยไม่ยอมออกจากที่ดินพิพาทจึงเป็นการโต้แย้งสิทธิ์ของโจทก์ โจทก์มีอำนาจฟ้องขับไล่จำเลยและบริวารให้ออกจากที่ดินและเรียกค่าเสียหาย จากจำเลยได้ ดังนั้นสรุปนะครับใครคิด ที่จะซื้อที่ดินสปก.ต่อจากคนอื่น นอกจากจะ เสียเงินฟรีแล้วยังต้องถูกฟ้องขับไล่ออกจากที่ดินด้วยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะโดนสำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือสปก.ถูกเพิกถอนทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ